เนี่ย ไปแล้วนะกลางคลองส่งเลยนะ มา เอ้าหลุดเอ้าอยู่อ่ะ กัดเข้ามา สวัสดีครับวางครับนี่คือ Fishing Engineer นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ซอยสะพานคลองบางพุทธบางพูดครับพูดคลองบางพูด นะครับปทุมธานีนะแถวธรรมศาสตร์นะครับ รังสิตนะฮะวันนี้มาคันไดว่าทันทูล่า เวทหกขีดสิบสี่นะครับแล้วก็ลอกไดว่าทันทูล่านะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้เป็นของ จอห์นโคนะครับเหยื่อจีนนะฮะ ยาวเจ็ดเซนนะครับหนักสามกรัมนะครับมากับใส่กับตะกั่ว หนึ่งจุดแปด กรัมนะครับคิดว่าน่าจะตีออก คิดว่านะ ตะเบ็ดเบอร์หนึ่งนะครับเท้าหน้ายี่สิบปอนด์นะสาย พี หนึ่งนะ ลองลองดูครับว่าทันทูล่า แต่ว่าทันทูล่าตีออกไหมนะฮะสะพานอยู่โคตรสูง อันนี้ไม่ใช่แค่ปลานะไม่ใช่แค่เรานะเห็นปลาปลาก็เห็นเรา <laughs> สูงจากหน้าน้ำน่าจะมีตัวนะ นี่น้ำยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ น้ำตื้นมากครับ มีคน มีตะเบ็ดเพียบเลยนะแสดงว่าน่าจะ มหาชนใช้ได้นะ เนี่ยเต็มเลย <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นปลาช่อนไล่ไล่เหยื่อครับแต่เมื่อกี้ไม่เห็นหน้าตามันจะน่าจะเห็นหน้าตาแปลกๆเนาะ มันก็เลยไม่กล้าเอางั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เอาเป็นสีธรรมชาตินะฮะสีน้ำตาล เป็นเบเกอร์ธรรมชาติครับ หมาก็เห่าจังเลยเนี่ย เบเกอร์สีน้ำตาลครับลองดูนะ รู้ยังอยู่ไหมนะเมื่อกี้มันเห็นมันตามเหยื่อผมนะครับแต่ว่า ไม่กัดนะ น่าจะรู้อ้าวกัดครับ อ๋อหลุดนะ น่าจะไม่โดนเหล็กไม่โดนตัวเบ็ดนะ ลองอีกทีหนึ่ง พอไปสามกรัมแล้วตีขึ้นง่ายเลย <laughs> กัดครับ กัดนะ เนี่ย ไปแล้วนะกลางคลองส่งเลยนะ มา มาครับ มาครับ เฮ้ย มาอีกแล้วครับ <laughs> ไซส์ก็เนี่ยครับ ห้าขีดนะ มาทะลุแก้มเลยนะครับ ไซส์กำลังสวยนะฮะ อ่า โอเคมาเรามา ถ่ายรูปมันก่อนครับ นี่ก็ปลดปลานะครับ ก็ปากเบเกอร์ฉีก <laughs> ปากฉีกนะไม่ดีผมถ้าปากฉีกผมก็จะตัดหัวนิดนึงครับ นะครับตัดนิดนึงแล้วก็ ปักใหม่ครับ นี่ ก็จะได้เบเกอร์ตัวใหม่นะฮะ เออปักเข้าไปใหม่ ประมาณนี้ แต่ทีนี้เป็ดมันก็จะล้ำไปห่างๆเยอะหน่อยนะครับ เออเวลาเกี่ยวก็ต้อง ปักตัวเบ็ดไว้ในเหยื่อเยอะๆหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยว เดี๋ยวเบ็ดเปิดนะ นี่เล่นต่ออีกครับ นี่ได้เนี่ยตัดได้ถึงข้อนี้เลยนะ ได้ถึงข้อนี้นะครับ จะเป็นเบอร์หนึ่งนะ ตัดได้รอบหนึ่งโอเค เป็นเป็นรอยเลย โอเคเรามาหาตัวกันอีกครับ มันชอบตีล้อตลิ่งนะครับ ตามน้ำตื้นๆนะฮะ เพราะปลาช่อนเนี่ยเป็นปลาที่ชอบอยู่น้ำตื้นนะเออถ้าใครรู้จัก นิสัยดีเนี่ยปลาช่อนเนี่ยอยู่น้ำตื้นนะครับ อยู่น้ำไม่ลึกมากนะครับ เพราะว่า แหล่งเอากัดครับ ยังอยู่ปะ เอ้าหลุด เอ้าหลุด เอ้าอยู่ค่ะ อยู่ฮะเออ ตัวใหญ่ปะเนี่ย ลงคอไปเลยมั้งรอบเนี่ย โอ้ไม่ไม่ลงครับ ตัวไซส์ เท่าเดิมเลยนะตัวที่สองนะครับ อืม กัดเบเกอร์แบบ นี่ฮะ กัดเบเกอร์ที่ที่ ตัดหัวนะ โอเคเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันต่อครับตัวที่สอง นี่สองตัวนะ เออตัวที่สองนะครับก็เพิ่งปล่อยไปนะ ลอกเป็นรอยหมด <laughs> อะไรฮะ มันกบย่อมมีบาดแผลเราซื้อลอกมาไม่ได้ไปขายต่อแล้วนะ ก็เอาไว้ตกปลานะครับยาวๆเลยนะในทันทูล่าตัวนี้นะครับใช้ยัน ใช้ชั่วชีวิตครับ ตกปลา ไปเดี๋ยวเราลองดูแถวนู้นครับ เนี่ยอธิบายไม่จบเลยนะผมจะบอกว่าปลาช่อนเนี่ยชอบอยู่ในน้ำตื้นนะครับ เอ่อคือน้ำลึกมันก็อยู่นะนะในกรณีที่แบบว่า เอ่อ มันร้อนนะครับถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยปลาช่อนจะอยู่น้ำลงอยู่น้ำลึกนะเอ้ากระสอบ สู่ผมจะนี่ฮะตีแถว ใต้ทางเดินนะเลียบทางเดินนะครับ เพราะว่ามันทำรันเวย์มันมันเยอะนะครับ แล้วปลาช่อนเนี่ยเขาชอบอยู่ใต้ ร่มเงาฮะ โดยปกติอยู่แล้วนะครับเขาจะตัวดำๆมืดๆเนาะ เพื่อที่เขาจะได้ซุ่ม ซุ่มแบบโจมตีเหยื่อที่ผ่านมานะครับ พอ พอตัวเขาดำๆเนี่ยมันก็อยู่ตามร่มเงาได้อย่าง แนบเนียนเนาะเออ พอมีเหยื่อผ่านมาก็พวกก็ชาร์จเลยนะ นี่คือวิสัยของปลาช่อนนะครับ โอ้สายไฟเกือบละ ตีแขนซ้ายครับสูงๆหน่อย ข้ามสะพานนี้ไปใช่ป่ะไปเดินล้อได้อีกครับ เฮ้ยสวยเนี่ย หมายสวยมากครับ โคตรสวยเลย เนี่ยมีตัวนะนี่นะ เดี๋ยวได้เราประมาทจะนะ น้ำมันตื้นอย่างเงี้ยฮะเราอาจจะมองดูไม่เห็นนะบางครั้งมันซุกโคลนอยู่ ซุกอยู่ใต้โคลนนะครับ คือบางครั้งเรามองไม่เห็นเขานะเพราะเขาจะ นิ่งมากครับเขาอยู่ในในน้ำเขาจะนิ่งๆลอยตัวนิ่งๆอยู่ในน้ำนะครับ เราแทบจะไม่มองไม่เห็นเขาเลยแหละว่า เขามีตัวอยู่นะครับ เพราะเขาจะเคลื่อนไหวเขาจะใช้การเคลื่อนไหวน้อยมากครับเพราะเขาต้องสะสมพลังงานเอาไว้ชาร์จเหยื่อนะครับ กัดแล้วครับ เห็นไหม กัดก็ออกมา ตัวที่สามครับอันนี้ตัวเล็กครับไม่ใหญ่ ไป เขาจะลอยนิ่งๆปะผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ ปึ๊บ พออยู่ใกล้เหยื่อเขาผ่านหน้ามาต้องผ่านหน้านะปลาช่อนอ่ะ ถ้าเหยื่อไม่ผ่านหน้าไม่ไม่พุ่งมากัดนะไม่ไล่ด้วยครับ ถ้าไม่ดุจริงนะครับถ้าแบบไม่หิวหรืออะไรจริงเขาจะไม่ไล่นะ สามตัวแล้วนะ เดินแค่แป๊บเดียวเองนะสามตัว สามตัวแล้วนะ สุดคลองแล้วนะครับเดินเข้ามาข้างในแล้วเนี่ยน่าจะเป็นที่ชาวบ้านไม่รู้เดินได้อีกหรือเปล่า ต้องลองดูนะครับ เหยื่อก็มีการฉีกเมื่อกี้ตัวเล็กครับเหยื่อก็เลยมีความฉีกเสียหายนิดหน่อย แต่ก็ยังใช้งานได้นะเนี่ย หมาข้างหน้า มีตัวนะ อย่างที่ผมตีไปโดนเมื่อกี้นะครับ มาลองตีไปใหม่นะเดี๋ยวตีเลยไปนิดนึงครับ โอเค ตีไกลไปนิดนึงครับ กัดครับ กัดโดนปะ อ้าวกัดโดนนะ กัดโดนกัดโดน กัดโดนก็มาโอ้หลุด <laughs> ตัวตัวไม่ใหญ่อะ มันแบตจะหมดนะไม่ใช่แบตจะหมดมันร้อนนะ เอากัดครับ อ้าวกัดไม่โดน กัดโดนแล้วก็แวบไปนะครับไม่รู้ตัวใหญ่ป่ะครับ ไปลองหาตัวต่อ เหี้ยทางเดินแม่งโคตรหวาดเสียวอะ นี่กูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย <laughs> น่ากลัวเมื่อกี้กัดตรงนี้นะครับน่าตัว ไม่ค่อยใหญ่ครับผมน่าจะส่งไม่ทันนะเออก็เลยหลุดไป แต่มาลองตีเลาะเนี่ยครับ แนวนี้ แนวต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรไม่รู้อะ ต้น ต้นใบเตยเออ ใช่ปะ เดี๋ยวจะมีตัวไหมนะ เอากัดครับ กัดโอ้ลากไปเลยครับ มา มายังอีก เอาหลุดอะ ติดต่อไม้แทน โอ้ยเศร้าเศร้า <laughs> โอเคไปหาตัวต่อฮะกัดตัวนี้นะ เสียใจอ่ะ ตรงนี้นะเริ่มตื้น แล้วก็ ไม่มีราวสะพานให้เราเดินนะ หลุดไปตัวสองตัวนะ ก็ต้องมีหลุดบ้างนะจะได้ นะครับแนวนี้ครับ น้ำไหลนิดหน่อยนะ เออแล้วก็จมเลนนะนี่ต้องลากแบบช้าๆเอานะครับ นู่นเลย เดี๋ยวเราไม่เข้าไปข้างในข้างในดีกว่าฮะเดี๋ยวเราเนี่ยเราเดินย้อนดีกว่า คือไม่ต้องเดินเดินเข้าไปก็อื่นเดินเดินได้นะเดินได้แต่มันจะเข้าเขตบ้านชาวบ้านเขานะครับ เอองั้นเราจะ เดินกลับนะฮะ <laughs> แต่ลองตีตรงนี้ฮะหัวมุมนี้กันนะเผื่อมีตัวนะ สวย มุมเดิม แต่มันคงไม่เอาแล้วนะ น่าจะเจ็บปากแล้ว ผมก็คืออุตส่าห์ส่งนะครับ มันวิ่งไปทีนี้มันเกี่ยวไม้นะตะเบ็ดเปิดก็เลยหลุดเลยเสียดาย โอเคป่ะเดินเดินกลับไปครับแล้วก็จะลองตีไปเรื่อยๆนะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะ เออได้ไปสามแต้มเน้นๆนะฮะได้ไม่ใหญ่มาก นะครับระยะทางเดินก็มาสักไปกลับก็มันกิโลหนึ่งพอดีนะใช้เวลาการเดินทางก็มันชั่วโมงหนึ่งนะฮะ เนี่ยก็ได้มันสามแต้มครับกัดหลุดไปสองสามตัวนะฮะก็เสียดายเหมือนกันนะ <laughs> กัดแล้วก็ไม่อมอีกประมาณสองสามตัวเหมือนกันนะครับน่าจะตัวเล็กนะครับก็ไม่เป็นไรฮะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามด้วยแล้วกันผมจะพาทุกคนไปตก street ที่ไหนนะฮะฝากติดตามที่ช่อง Fishing Engineer ไปด้วยนะครับหรือว่าวิศวกรตกปลาใน TikTok ก็ได้นะฮะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ